สวัสดีค่ะพี่น้อง ข่อยทอดปอเปียะเด้อมื้อนี้เด้อ ปอเปียะที่ข่อยห่อแล้วมื้อวานนี้ ข่อยก็ห่อใส่ถุงไว้แบบนี้ ถ้าสมมุติว่าสิกินข่อยก็สิเอามาทอด ถ้าข่อยบ่กินข่อยก็สิไปใส่ช่องฟรีซไว้เด้อ ถ้าคนอยู่ต่างประเทศก็สิรู้อยู่เนาะก็สิทำการแบบนี้ แต่เขาส่งมาขายเขาก็ส่งมาขายแบบนี้คือกันเด้อค่ะเด้อ ชีวิตเมืองนอกก็ต้องประกอบอาหารกินเองเนาะค่ะเนาะ อ๋อข่อยก็สิเอาลงทอด แบบนี้เนาะค่ะเนาะ พี่น้องได้หยังกินข้าว มื้อนี้เฮ็ดหยังกินกันคะ มื้อวานนี้ข่อยรับเพื่อนรับแอด พี่น้องชาวต่างชาติหลายหลายคนลามกจกกระเปดก็หลายเนาะพี่น้องเนาะไผมีปัญหาคือกันแหน่คะมันโทรมาโชว์ของลับ แต่ว่าข่อยก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังดอก แค่รู้สึกรำคาญซื่อๆแต่ว่าข่อยบ่ได้มีอิหยังตื่นเต้นดอก เป็นจั่งใดคะ เดี๋ยวข้อยสิกดให้เบิ่งเด้อ ที่ข่อยเฮ็ดจั่งหั้นเอามาเว้าต่อพี่น้อง สวัสดีเว้าต่อ เฮ็ดปอเปียะไว้ข่อยก็กินผู้เดียวข่อยก็สิทอดครึ่งหนึ่งเดี๋ยวตอนบ่ายข่อยจั่งสิมาทอดอีกรอบใหม่ยามไปกินร้อนๆเนาะ วันนี้ฉลอง Subscribe เยอะใช่ไหมคะ เกือบได้ สามพัน ขอบพระคุณเด้อพี่น้องทั้งหลายแหละที่รับแอดแล้วก็ข่อยก็รับแอดเมื่อวานนี้ แต่ว่ามันก็มีคนลามกจกกระเปดก็มีเนาะ อืม แต่ว่าก็บ่เป็นหยัง ถือซะว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งของร่างกายที่เขาอยากจะโชว์ให้เราดู เราไม่ได้มีความตื่นเต้นหรือว่าวิตกกังวลอะไรกับพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตมันต้องทำให้มันเป็นสิ่งที่สบายสบาย อย่าไปซีเรียสกับเรื่องที่ไม่ควรซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องใดที่มันจำเป็นต้องคิดต้องนั่นเราก็จั่งค่อยซีเรียสมัน เรื่องใดไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไร ชีวิตนี้มีเรื่องอะไรที่จะต้องเตรียมพร้อม ชีวิตนี้มีเรื่องอะไรที่จะต้องเตรียมพร้อมอีกเยอะ ได้อะไรกินคะพี่น้อง พี่กูรูคนหนึ่งเพิ่นก็แนะนำบอกว่าเวลาพ้อกันสวัสดีพี่น้องงามๆแบบนี้เด้อ บ่แม่นว่าบ่สวัสดีบ่จริงใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บางเทื่อมันก็ลืมเนาะ ขออภัยถ้าบ่ได้สวัสดีงามๆก็ได้เนาะ มารยาททางสังคม แต่ว่าอยู่ต่างประเทศเขาเจ้าก็บ่มีเนาะ ก็บ่เป็นหยัง บางเทื่อข่อยก็ลืมข่อยก็ขออภัยเด้อ ทอดปอเปียะเสร็จแล้ว เหลืองอร่ามสวยงาม อยู่ที่เมืองนอกก็แบบนี้แหละค่ะ ทำกินเอง ปลอดภัย เราอยากได้รสชาติไหนเราก็ทำเอาเองเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ครูพักลักจำมา เพราะว่าพี่น้องข่อย ครอบครัวข่อยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ข่อย เป็นครอบครัวที่ขายอาหาร ทั้งตระกูลเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องข่อยเนี่ย พี่น้องข่อยหลายหลายเด้อเฮ็ดกับข้าวขาย แม่ข่อยก็ขาย แม่ข่อยก็ขายข้าวปุ้นเด้อ เอ้าเสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือหน้าตาของสปริงโรลของเราวันนี้นะคะ สวยงาม มากินกันค่ะพี่น้อง สปริงโรลของเราแซ่บๆ ใส่ผักใส่แครอทแล้วก็ใส่กะหล่ำปีใส่ขึ้นช่ายด้วย เพราะว่าไม่มีผักสีเขียว แฟนบอกว่าแซ่บดีอยู่แล้วว่า ใครใส่หมูสับก็อร่อย ใส่หมูสับใส่กุ้งสับก็อร่อยซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยผัดให้เข้ากันแค่นั้นเอง แล้วก็มาห่อ ซื้อแผ่นมันมาห่อ กินกันอร่อยอร่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ